สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับผมหรือว่า สองสองสี่ นั่นเองนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่เวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆในช่องทาง YouTube เลยนะครับผม แล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการใดนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า แล้วก็ หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับกติกานะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมพระแต่ละองค์นะครับผมจะมีหมายเลขประจำองค์อยู่นะครับผมเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผมหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมก็ให้จดไว้นะครับผมหรือว่าให้ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับส่วนขั้นตอนถัดมานะครับผมก็ให้พี่ๆดูเป็น อี พี นะครับชื่อ อี พี จะมีเขียนบอกอยู่ตรงชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับผมจะเป็นตัวเลขนะครับพี่ๆก็สามารถโทรมาบอกผมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาในไลน์ก็ได้นะครับว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมเพียงเท่านี้ผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชานะครับผมพระองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเช่าบูชาไปอย่างแน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเนี่ยนะครับจะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับอันนี้เป็นรุ่นหลังเหรียญนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผมในชุดนี้จะประกอบไปด้วยทั้งหมดสามองค์นะครับผมจะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขอนะอนุญาตนะครับผมนำองค์พระแต่ละองค์ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมนี่นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมของ ขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะครับจะได้รับพร้อมกันทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้รับมาด้วยเลยครับ หมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นรุ่นหลังเหรียญนะครับนี่นะครับด้านหลังจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมนี่นะครับปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสำหรับองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองแล้วนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับด้านหลังองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญหน้าตรงของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมองค์พระสวยสดงดงามครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆผมได้รับมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับอันนี้ผมได้จากเจ้าของเดิมมาพร้อมกับกรอบแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับเช่าราคานี้นะครับผมได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมนี่นะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับนี่นะครับผมสวยสดงดงามเลยนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นรุ่นหลังเหรียญนะครับ นี่นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม สำหรับองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายของในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับ ทั้งสามองค์นะครับผมจะมีเหรียญอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับพี่ๆนิยมนิยมมากเลยนะครับผม เรียกว่ารุ่นหลังเหรียญนะครับผมเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่หนึ่งนี้นะครับผมมีทั้งหมดสามองค์นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามในรายการที่หนึ่งนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเป็นรุ่นหลังเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับชุดกรรมการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมในรายการที่สองนี่จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเกษมเขมโกลพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่สองนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมตอกโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดชมและชอบและถูกใจอย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมในรายการที่สองนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมในรายการที่สามนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรายการที่สามองค์นี้นะครับ หมายเลขที่สามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่สามองค์นี้นะครับ ท่านใดชอบใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมในรายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ พระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่สี่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมนี่นะครับเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาแบบนี้เลยนะครับ สวยสดงดงามแน่นอนนะครับผมท่านใดสนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสวยสดงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ห้าองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดชมและชอบและถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามอย่างแน่นอนนะครับ รายการนี้นะครับผมสำหรับรายการที่ห้าแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสามารถทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับอยากชมรูปภาพองค์ไหนนะครับผมหรือว่าสนใจองค์ไหนเป็นพิเศษนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่หกนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อแดงนะครับพระครูยานวิลาสนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผมนี่นะครับอายุเก้าสิบสามปีนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อแดงนะครับ หมายเลขที่หกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับอายุเก้าสิบสามปีนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมพระสภาพผิวเดิมๆเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดองค์นี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเป็นที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมนี่นะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ เหรียญเสมาแปดรอบรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นเหรียญลงยาขาวแล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เหรียญเสมาแปดรอบนั่นเองนะครับผมลงยาสวยๆเดิมๆนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี่จะเป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับพระสมเด็จวัดไร่ขิงในรายการที่แปดองค์นี้นะครับผม นี่นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับผมพิเศษปีพศสองพันห้าร้อย สิบสี่นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมในรายการที่เก้านี้นะครับผมจะเป็น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้ปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ปากขีดนะครับผมเป็นเลื่อนสมณศักดิ์พิมพ์ปากขีดนะครับ พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้เจ้าของแกเหมือนจะนำไปเลี่ยมมาแล้วนะครับผมนี่ครับ รายการที่เก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพิมพ์ปากขีดนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยแปดนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ถ้าลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับแต่องค์พระจริงๆนี่สวยมากๆนะครับพี่ๆสามารถทักมาสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับแต่นี่ผมจะพยายามลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมนี่ครับ รายการที่เก้านี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับ สำหรับรายการที่สิบนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับพระครูยานวิลาสนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับ อายุแปดสิบสองปีนะครับผมนี่นะครับพระครูยานวิลาสนะครับผมเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมถ้าหากผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากพี่ๆดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมหรือว่าจะทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับผมก็ได้นะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับ พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสหมายเลขที่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดใหม่อมันตรสนะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมนี่นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอักขระด้านหลังว่าวัดใหม่อมันตรสนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับผมเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับวัดทรงมนปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับผมวัดทรงมนนะครับแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับวัดทรงมนนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่สิบสามองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ดุลนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเอ่อเลี่ยมเปลือยผิวนะครับผมนี่ครับเป็นเลี่ยมเปลือยผิวนะครับ คนสมัยก่อนจะนิยมเลี่ยมแบบนี้นะครับ วัดบูร บูรพารามนะครับผมนี่นะครับพศสองห้าสองหนึ่งนะครับเหรียญหลวงปู่ดุลนะครับผมด้านหลังเป็นช้างนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับสำหรับรายการที่สิบสี่นี้จะเป็นพระประธานนะครับพระประธานหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผมนี่นะครับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยครับผมเป็นพระประธานพิมพ์เล็กนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมนี่นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมนี่นะครับจะเป็นพระประธานพิมพ์เล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมอัคราว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยครับพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแน่นอนนะครับผมสำหรับพระประธานนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับในรายการที่สิบห้าจะเป็นเหรียญไตรมาสนะครับเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมนี่นะครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาสนะครับผมห้าเก้านะครับผมรวยรวยรวยนะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับผมนี่ครับดั้งหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆอันนี้ต่อโค้ดเลขหนึ่งเจ็ดสองนะครับผมเลขน้อยนะครับไตรมาสห้าเก้านะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้าองค์นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตวางสักครู่นะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบหกนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ จะเป็นอายุครบแปดรอบนะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งชันเข่าหลวงพ่อแดงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับอายุครบแปดรอบนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเปิดผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหรือว่าเหรียญพัดยศนะครับเหรียญพัดยศหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆ หมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับต่อโค้ดชัดๆเลยนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับผมนี่นะครับตอนนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสองห้าสามนะครับผมวัดตะโกอำเภอภาชีนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบแปดองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับผมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมต่อโค้ดเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองแดงนะครับอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาการเปรียญนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับเหรียญถือว่าสวยงดงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบแปดองค์นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเก้าองค์นี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นอุดมสมพรนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมรุ่นอุดมสมพรนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นรุ่นอุดมสมพรนะครับผมพี่ๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม สวยสดงดงามครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมนี่นะครับขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับพี่ๆพอดีว่ากล้องเบี้ยวนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมฉลองหอฉันนะครับผมหรือว่าเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนั่นเองนะครับผมนี่ครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับนี่นะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับนี่นะครับสวยสดงดงามครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับ เหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบของใน อี พี นี้แล้วนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมจะเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระราชสาวราวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับพระผงหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะครับผมนี่นะครับ วัดประดูฉิมพีนะครับผมอักขระสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพีนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบบที่ผมได้รับมาด้วยเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับสำหรับรายการที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับพระรอดอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับพระรอดนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับอย่าลืมสอบถามมากันนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบสามนี่จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามของใน อี พี นี้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสี่นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นรายการรองสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับพร้อมเรียมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้สับสนนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับสำหรับรายการสุดท้ายนี้จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ อายุ เก้าสิบสอง ปีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมสวยๆเดิมๆพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับท่านใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนท้าย อี พี นี้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกันกดไลค์กันคนละหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือก็มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ